กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ยังติดตามช่องนี้หรือยังไม่ติดตามกันด้วยนะครับผมนะ
สุ่มโลแรกไปนะครับผม
โอ้โห เกลือยับยับเลย ผมลืมบอกนะครับว่าไอดีนี้ได้มาจากพี่ไอว่านะครับ
ก็เป็นพี่ชายที่ถูกคุโรมิทอดทิ้งนะครับ
มาเข้าเรื่องก็คลิปนี้มาสุ่มกาชานะครับนะ ก็ซีว่าจะเกลือแค่ไหนนะพี่ไอว่าบอกว่าให้นับตัวละครที่พี่ด้วยนะว่าพี่ได้มุคุโระกี่ตัวรวมถึงเซฟิล่าด้วยรอดูกันนะครับว่าจะได้กี่ตัว มาดูกันซิว่าจะได้กี่ตัวนะเริ่มจากคางูยะก่อนเลยนะพี่น้องยาไมมาเลยโอ้โหเกลือยับยับเลยมีพี่น้องยาไมนี่แปลว่าคุณดวงแย่มากๆนะแต่ดูซิว่าคราวนี้จะเป็นสีทองหรือไม่หรือสีม่วงอีกแล้วเหรอแย่มาก ออกมาเลยพี่ไอว่ารอมุคุโระอยู่นะ
よろしくお願いします。
สงสารน่ะอุตส่าห์ลงเพชรโหพี่คอยดูนะสีม่วงแน่นอนนั่นไงว่าแล้วมาดูที่จะได้อะไรคราวนี้ต่อไปโอ้ หลอกหลอนยันปานอ่ะคุณผู้ชมหลอกหลอนยันเซฟิล่าพูดของโคตรแย่เลย โทโนะมาจิแน่ๆมานั่นไง โอ้พี่น้องยาไมอีกแล้วเหรอ ฮะ เจ้าออกพี่น้องยาไมอะไรขนาดนั้นอันนี้ต้องตาท้ายแล้วมั้งถึงจะได้อะ เฮ้ยทอง เฮ้ยสุดยอด เฮ้ยมีคู่ออกมานี่ตัวซับชั้นดีเลยนะตัว support ใช่ดีเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยเยสกู แจ๋วเลยพี่ไอว่ามุคุใหม่ดีพี่แล้วนะพี่ ได้มุคุโระมาหนึ่งตัวนะครับผมนะ โลนี้หวานอะหวานแบบหวานมากอะหวานอร่อยไม่เค็มแจ๋ว ต่อไปนะฮะก็เซฟิล่าเนาะ ก็รอดูกันนะว่าเขาจะได้เซฟิล่าครบไหมนะถ้าได้ครบนี่เป็นไอดีที่แบบ โหดมากเลยนะมา นี่หมุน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 มาแล้วสี โอ้สีม่วง โอ้ไม่ได้ไม่ได้แย่ว่ะ เกมคุณภาพดีเรื่องกาชาเนี่ยไว้ใจได้เกมเนี้ยว่าไว้ใจในเรื่องที่แย่ๆ <laughs> ไว้ใจในเรื่องเค็มๆอ่ะไว้ใจได้ เฮ้ยทอง พูดถึงเค็มๆขอโทษขอถอนคำพูด มา มุคุโระออกมุคุโระออก เฮ้ย ไม่ออกสุดยอด สุดยอดเลยทองอีกแล้ว แจ๋วเลย พี่น้องอย่ามาอีกแล้ว โอ้ พี่ไอว่าสุด <gasps> เฮ้ย ได้มา ได้เซเวล่า5 ดาว2 ตัว สุดยอด มาสุ่มต่อ พี่เพชรพี่คงจะหมดไว้มากๆอ่ะ เริ่มมาที่มานะฮะแล้วก็ข้ามนี่เนาะแจ๋วเลยพี่ มาโลต่อ โลเกลือไหมโอ้โหเกลือแน่นอนแบบนี้ โอ้โอริกามิเหรอ ก็ใช้ได้ ข้ามไปเลยฮะโลต่อมานะฮะเรารอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ หมุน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 เฮ้ยทอง ทองอีกแล้วแล้วก็ พี่น้องอย่ามาอีกแล้ว เฮ้ย ได้อันใหม่แล้วเซฟิล่าแจ๋วไปอันต่อไปกันเลย แจ๋วเลย อย่างน้อยก็เอาไปทำปานโทกะได้แล้วกัน ถ้าเขาเล่นเป็นตัวหลักกันนะ ทองอีกแล้ว อะไรจะทองปานนั้นวะน่ะ ทำไมไม่ออกไอดีฉันอย่างนี้บ้าง โอ้ โอ้ตาย โอ้ น่าอิจฉาขนาดนี้ น่าอิจฉามากๆน่าอิจฉาสุดๆไม่ เขาสุ่มเล่นๆฮะอันนี้อย่าไปสนใจเขาเลย สุ่มเล่นๆเนาะ ผมก็ไม่เข้าใจพี่เขานะว่าคือเขาจะสุ่มซ้ำทำไมอ่ะเซฟิล่ามันสุ่มซ้ำไม่ได้ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรแถมเสียเพชรฟรี ทองยังสุ่มซ้ำได้อีกแล้ว ผมอยากรู้ว่ามันช่วยอะไรอ่ะถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ หลังๆมาเริ่มเกลือแล้วเริ่มดวงเริ่มหมด อันนี้เขาก็ไปรับของนะ เขาจะไปรับของ รวยเพชรเนาะพี่ รวยจริง โอ้โหโอ้โห ขยันฟาร์มนี่คนเนี้ย ไม่ได้รับของด้วย อะไรครับเนี่ย อ่ะสุ่มอีกแล้วไม่เปลืองเพชรหรอพี่ พี่จะไม่ดองรอคิมสันแล้วเหรอ โอ้แล้วก็ออกมาอีกแล้วนี่ อะไรครับเนี่ย ออกมารัวๆเลยฮะดวงกับพี่เขาดีจัด ดีสุดยอดอะบอกเลย สุดยอดมากครับว่า อันนี้มาสุ่มกาชา skin มุคุโระเนาะก็น่าจะเกลือนะ เพราะว่าอันนี้สุ่มออกยากมากนะครับ อันนี้ผม บอกเลยว่ามันสุ่มออกยากมาก มันไม่เหมือนกับไอ้ เมื่อกี้เนี่ย คือมันลุ้นด้วยดวงไง แต่อันนี้มันเหมือนแบบ ดวงก็จริงแหละ แต่ว่ามัน เหมือนเป็นดวงที่มันเลือกกำหนดให้เราเองอะ อะไรแบบนี้ เข้าใจไหม ไม่เข้าใจก็ช่างเลย <laughs> เพชรหมดแล้ว เพชรหมดแล้ว สุ่มได้แค่ไม่กี่อย่าง โอ้ แล้วก็ไปสุ่มไอ้นั่นอีกแน่เลย นั่นไงว่าแล้ว ได้มาก็ไม่เก็บไว้เลย เป็นผมผมเก็บนะพี่ ไม่รู้จักเก็บบ้างเลยเนาะพี่เอ้ย พี่ทำไมไม่เก็บ ทำไม อยากได้จัด ดูดิ อยากได้จัดเลย โอ้ ขยันสุ่ม ขยันจัดๆเลย ไม่กลัวแบบของหมดบ้างเลย ไม่กลัวแบบไม่เผื่อตัวอื่นไว้บ้างเลย โอ้ พี่สุดยอดเลย ไม่เผื่อคนอื่นเลย จะเอาแต่ จะเอาอย่างเดียว มาแล้วนะครับนะ ทองอีกแล้วเหรอ
私、
เฮ้ย มันจะเวอร์เกินไปปะเนี่ย
以後、
โคตรเวอร์อะ คือพี่เขาดวงดีจัดเลยนะ ดวงใช่ดวงทั้งชีวิตแล้วมั้งเนี่ย ใช่ดวงทั้งชีวิตแล้วล่ะ ผมว่า ยังจะเอาอีกเหรอ ไม่พอไหมผู้ชายคนนี้ อื้อหือ อื้อหือ สุ่มหมดไม่เกรงใจใคร สุดยอด เขานี่ไม่เผื่อตัวละครผู้ใดเลยนะ คือตัวละครอะไรมา เขาจะขยันฟาร์ม เขาจะขยันฟาร์มอย่างเดียว เขารอมุคุโระ แต่เขาก็รอมุคุโระนานแหละ เขาเลยอยากได้ หรือมันเก่งก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมยังไม่รู้นะ ตัวละครมันเพิ่งมา ก็รอดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะขอคลิปพี่รีวิวไอว่าเร็วๆนี้นะ คอยดูเลย ก็รอดูเขาสุ่มต่อนะครับ โคตรเกลือ อันนี้เกลือแล้ว อันนี้ต้องเกลือ เอ้ย เฮ้ย ไม่ใช่เล่นๆนะผู้ชายคนเนี้ย
私、
ไม่ใช่เล่นๆมานะก็ขยันออกจังเลย
高宮まなと申します。以後、お見知りおきを。
มานะมาแน่จริงๆ มาแน่ๆ